สวัสดีครับผม นายสมัยหอมทองนายช่างโยธาอาวุโสสังกัดสำนักช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นบรรจุครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2529 ที่อำเภอหนองสองห้อง แล้วก็ ปี 2533 ย้ายไปอยู่ที่ อำเภอ มัญจาคีรี แล้วปี 2536 ย้ายไปอยู่ที่อำเภอ แวงน้อย จนถึงปี 2540 ย้ายเข้ามา อยู่ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการจนถึงณวันนี้ 36 ปี คติประจำใจ ของกับผมคือจริงจังจริงใจ แล้วก็ฝากข้อคิดไว้ให้กับน้องๆด้วยว่าการจะ คบใคร สักคนหนึ่งต้องดูให้นานๆหน่อย อย่ามองแค่ผิวเผิน สำหรับ ผู้บริหารตั้งแต่ผม บรรจุ ครั้งแรกมาก็ได้ รู้จักกับท่าน นายกพงศักดิ์ ตั้งแต่ท่านยังเป็นสจ.อยู่เขต อำเภอพะยืน แล้วก็ท่านก็มาเป็นสจ.เขตอำเภอเมืองก็ จนถึงท่านได้มาเป็นผู้บริหาร ประทับใจของ ท่านนายกก็คือ ท่านมีความจริงใจกับลูกน้องทุกคน และเป็นมิตรกับ ผู้ใต้บังคับบัญชาทุกๆคน ขอบคุณครับ